สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีผู้ติดตามช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ ตื่นแล้วค่ะพี่น้องตื่นแล้ว แต่ว่ายังเป็นสลืมสลืออยู่ ถือแอร์แล้ว คือสิรับนี่แหละน่าจะออกไปอันข้างนอกค่ะ ออกไปอันตลาด ออกไปเซเว่น คืออยากกินผักงูไอ้ยังกันเพราะกล้วยอบ กล้วยตากอบน้ำผึ้ง อยากกินหวานๆแซ่บๆจะค่ำนี่คือสิไม่แห้งสนดอก เมื่อคืนนี่ก็โอ้ยมวนหลายพี่น้องคะแต่ก็เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่นะคะ ว่าเมื่อคืนนี่มวนสำใดนะคะว่าดังแต่งตัว แต่ว่าเมื่อคืนนี่เป็นอะไรที่เรามีได้เปลี่ยนชุด บ่อยอีหลี <laughs> คือขึ้นไปตอนแรกก็เป็นโชว์แล้วก็ขึ้นไปร้องเพลงมันมาค่ะจากหลังจากร้องเพลงเสร็จแล้วคือเอาชุดไปเปลี่ยนอยู่ข้างฮ้านเลยตอนนั้นนะคะเอาชุดไปเปลี่ยนเลยบ่ได้เข้าไปในห้องซ้ำอันแม่คิงน้องนุ่นกับแม่ตูนอัน costume ทุกคนอะซอยๆกันนะคะกันเพราะว่ามันเหลืออีกว่ากี่เพลงกับสิขึ้นสินะแล้วมันก็เป็นชุดที่ใส่ยากกับค่อนข้างสิมีอันองค์ประกอบหลายชุดอันผู้ไทยเรนูนะก็เลยอัน ฝ่าวลงมาบ่ได้แนะนำตัวนำเพิ่นปกติแล้วก็สิมีแบบยืนแนะนำตัวมีผู้ใดแน่สินะในทีมงานเสียงทองฟินแลนด์แต่ก็จากนั้นก็เลยว่าอันจบเพลงแล้วอันยายแคทมีว่าไปเลยย้ายไปเลยย้ายไปซั่น <laughs> เลยลงไปเปลี่ยนชุดตอนนั้นอยู่ข้างฮ้านนะคะเดี๋ยวเราก็มาแสดงละครสั้นกับอัน กับบอร์ดนะคะ กับอันดาวยองมาสันโอ้ผู้ละคนอันจิกมอนแทนอยากเป็นพี่หมีได้ไปอ่านคอมเมนต์เมื่อคืน <laughs> อยากเป็นพี่หมีแทนได้สัน กับมวนค่ะน้องๆเขาก็เก่งน้องเขาก็เก่ง
ผู้บ่าวผู้ไทยจริง
เออ <laughs> ผู้บ่าวผู้ไทยกาฬสินธุ์ <laughs> อันพี่หมวยแล้วอะผู้เด่นโอ้ยน้องคนหนึ่งสั่งพรอยู่ใส่อยู่สันมสองมแปดด้วย <laughs> ว่าเอิญสั่งพร <laughs> แล้วก็ยืนอยู่หันละไม่ใช่เพราะเรายืนอยู่ข้างหันแล้วล่ะ <laughs> มวนซืนโทษแซวนั่งกันค่ะ โอ้ยอันดีอกดีใจค่ะเห็นพี่น้องมวนนะคะ เดี๋ยวน้องมี
สร้างค่อนข้างคุ้มหางเครื่องอยู่
เออ หางเครื่องสุชาติค่ะกับพี่จำพูงามนะคะพี่น้องค่ะ
เออซ่อนผู้งามครับ
เนาะเป็นมือกระเต้นนั่นเป็นตะหักเนาะมีตะปูงาม
ว่าสิไปเปลี่ยนลำเพิ่นเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยโอ้ยแต่ลำเพิ่นหอบแต่สร้างค่อนไปหอบแลนนั่นในเปียง อีสานลำเพิ่นเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยได้หอบแลน
มาแบกแลนน้ำเพิ่นได้เว้ย
เออเสียดายอยู่ ลำเพิ่นบ่เปลี่ยนกาเลยแต่เปลี่ยนกาให้200เนาะ
มวนข้างหน้ากับมวนค่ะบ่ได้ออกมาข้างนอกแบบนี้มันก็สิมีพื้นที่ให้เบิ่งหน้าเวทีเนาะคือเฮาไปเบิ่งหมอลำนี่ล่ะ
ฟิวบันได
feel มันได้ค่ะแต่น้องเอกับอัน
ฟิวบันได
กับโนซี่นี่โอ้ยมวนคักเพิ่นน่ะคืนนี้ขออันเพลงปิดท้ายอันเอ้ยมีขอส้มบีเนี่ยว่าซั่นพี่น้องก็คือ ตั้งแต่ทั้งนี้แล้วโอ้ยตายแล้วนี่โตนนักดนตรีเพิ่นสุดดอกว่าเหงาเบิดนักดนตรีก็ได้แต่ละท่านแต่ละคนนะคะ แต่กับมวนค่ะก็ขอบว่าอยากให้พี่น้องอัน FC เฮามีความสุขแหละค่ะก็เลยโอ้ทุกคนก็เลยมวนไปนำกันเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติที่ว่า ธรรมดาก็ทั้งมวนทั้งเมื่อยนะแต่ก็เห็นพี่น้องมีความสุขจังซี่เฮาก็ดีใจนะคะ โดยเฉพาะบอสทั้งสองท่านโอ้เห็นมันว่าอยู่อันพ่อก็ไม่ได้ถอดเกิบย่าง <laughs> นี่ก็แล่นขึ้นแล่นลงคือกันนะคะบอสทั้งสองท่านนะคะโอ้ยจังสิจังไดเนาะอันแนวมักลองมักล่ำค่ะพี่น้องได้ลองได้ล่ำก็มีความสุขนะคะเดี๋ยวน้องมีสิให้เบิ่งภาพบรรยากาศเมื่อคืนนี้
แต่ละตัวตะบอดดีคอยนั่นแหล้วเขาพาเดาตู่มาเจอครับไปเดาน้ำเขาบ่ได้ตาย
เฮ็ดตัวเนาะมาเฮ็ดจังได
จูดเขาเลยจะเขาจูดขึ้นฮอดเบิดวะเนี่ย
แกงคนละมันก็ถือคนถือเขาแกงขึ้นนะคะบอสเจ็บกิ้งขอโทษแล้วเพื่อนเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศเมื่อคืนพากันจอบเบิ่งข้างในแบบอันเป็นกับแม่ยายแคนกับอันแม่คิงนะคะกับแม่แอนกับมีกรอบนะคะ ไปเบิ่งกัน อันรักทายเพิ่นเพิ่นจอบเบิ่งเขา บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเวลาอันแสดงจ้าเทือค่ะพี่น้องเพราะว่า แลนขึ้นแลนลงแลนขึ้นแลนลงเปลี่ยนเสื้อผ้าตลอดนะคะ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใด องค์หญิงแคทมี่พะคะ
แสดงว่าไม่ได้พูดหวานกับพี่คนเดียวใช่ไหม
องค์หญิงอย่ากินข้ามใหญ่หลายเพคะ
เฮ้ยใช่ไหม อย่ามานะพี่โสด
นี่ก็ไม่มี
เนอะ
นะ
หน่อย
เนอะเนอะ
เขาจีบกันอยู่ย่ายหยี
อย่าจีบกันตอนนี้ฉันถ่ายคลิปอยู่
อุ้ย
แม่คิง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะซีรีส์ Channel นะคะ
อ่า รอขึ้นนะคะช่วงแบบก่อนเต้ยลาใช่ไหม
ค่ะอุ้ยธีมสีเหลืองแต่แคทมี่นี่พระองค์หญิงนี่เฮานี่เด่นก็มู
นะคะ สีเหลือง
สีม่วง
ดูตาคุณสิคะ
ไซบีเรียนค่ะ
เอียงสู
อย่าง
เอียง
โอ้ทางนั้นเขาเป็นอย่างกันเนาะพี่น้องคือห้องแตกแซวแซวแถวเนี่ยเฮ้ย แม่นหยังระบาดเนี่ย โอ้ทางคนเพิ่นเดาแข่งกัน
พูดอะไรวะ
เนอะไปเดาแข่งเขาแม่เนอะ
อย่างเจ้า
แม่แอบเบิ่งเขาติแม่ ตาลิโตนเนาะแล้วเบิ่ง
อย่างล่ะ
โอ้
เดาใช่ไม่แอนบอจู
โอ้ลำเพลินจัดหนัก
สัว
เบิ่งจังไดเขาเป็นทักพักกันจอบเบิ่งค่ะ
มันเป็นความสุขนะคะคือจะบอกว่าเป็นความสุขจริงๆเพราะว่า
ใช่ไหม เออมันเป็นความสุข
อันนี้คือหมอลำซิ่งใช่ไหมคะแล้วแขกรับเชิญที่มาก็คือประมาณว่าแบบถ้าหมอลำหมู่เราไม่เคยเห็นอยู่แล้วนะคะแล้วก็อย่างเช่นลำเพลินวงศกรเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นแบบว่าเพลินแบบจัดเต็มขนาดนี้อันนี้คือเราต้องแบบต้องดู
แมนค่ะ ใช่ แมนค่ะ โอ้แบบใกล้ชิดแล้วเราก็เลยต้องดู
กันเลยต้อง โดดลงเวทีพี่น้อง กล้ชิดแฟนคลับแบบมีแต่แอดมินนะคะมีแอดมินอยู่หน้าเวทีมันก็แบบ
โอ้ย ค่ะ โดดมาเล่นกับแอดมินน่ารักน่ารักน่ารัก
โดดมาหาแอดมิน ค่ะ น่ารักมากน้องเต้าหยองก็น่ารักมากนะคะผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้ยอมแพ้
แมนค่ะโอ้ย เต้าหยองบ่ายแก้มฉันนะจ๊ะ
เลิศ
แอบมองเบิ่งนักร้องเบาๆค่ะ
จ้าแอบอิจฉานักร้องเบาๆเป็นบ่มีกรอบ
อีแนกไทยดูเป็นกูแนก
น่าหันนี่เห็นเพิ่นเต้นแล้วมีกรอบใจจะละลาย ลำเพิ่นเพิ่นเดาดีค่ะโอ้ตายตาย
อ่อนละถ้วยไปเบิดมันบ่เห็นเขาเดานั่น
ออนละถ้วย
เฮ้ย
จะมันเดาดีค่ะพี่น้องเอ้ย
ไทยกับแคมเดี๋ยวกูจะถอดกูจะไปไทย
เปื่อนผู้ทางหนากรีดอยู่ไต่อยู่ว่ายว่ายอยู่โอ้ย อันแม่แอนก็เลยสิบ่ออกไปน้ำเขาเนาะ
เร็วๆด่วน
หนาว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 เด้อนั่งอยู่นี่คือหนาวสวัสดิ์
แม่แอนแล้วว่ายันสามีดาว่าซาน
เอาเร็วๆเนี่ย
มาจากเที่ยวอยู่มื้อนี้ แต่ว่ามีผู้คุ้มมื้อนี้เลยเที่ยวบ่ออก
นั่นแล้วนั่นแล้วบอกว่าอย่าเอาผู้คุ้มมา เห็นว่าผู้คุ้มหนูนี่ปล่อยเลยแล้วแต่
บ่เอามาบ่ได้เด้ขับรถบ่เป็นสิได้ย่างเมื่อ
เขาคันเขาบ่พามากก็บ่ได้มาแม่นบ่
เยี่ยม
ต้องไปหาโรดเดอร์แม่แอนต้องไปหาโรด
สิได้ย่างเมื่อได้ปะเนี่ย
เอาคือบ่กินให้เบิดไปค่ะองค์หญิง
บ่แป้งหลาย
แป้งหลายว่าซั่นว่ากินบ่ได้แป้งหลายโอ้ยกินฮอดลูกชิ้นบุรีรัมย์
บ่เหมือนลูกชิ้นบุรีรัมย์เลย พิซซ่าเลย
ลูกชิ้นอันนั้นแซ่บเนาะบ่เป็นแบบนี้นะคะมันสนึบๆเด้งโอ๊ย
คิว
ใส่เตอร์รอนี่
แซ่บ
กูกิน
โอ้ย
ตลกกำลังสิขึ้นค่ะพี่น้องตลกกำลังสิขึ้น
ข้าวหรือยังลูก
เป็นไงคะพี่น้องคักบ่วันนี้โอ้ยอันยังก็ไม่ใช่แคทเราไปยืมเงินลีน้ำบ่
ยังไม่ตากล้องเลยไปเดาใส่เขาก็ได้ยังก็จับความซา
ยืมเงินไปตีมาล่ำมาตีมายืมเงินลีน้ำมีเงินจะคิด20 บาทบ่ โอ้ยแม่แอนเบิดจักบาทเนาะนี่แม่แอนเนาะลำเพิ่นเป็นดาวไซเนี่ยเนาะ
เขา เขาไม่แอนไม่แอนให้พวกของเพิ่นเนี่ยพวกของแคทมี่แคทมี่ได้เงินแล้วบ่มีเงินให้ขอเพลงหมอลำก่อน
เออ เออ
ยืมเงินตากล้องที่ตากล้องตก20 บาทนี่สดๆเลยขอเงินนานประจำทาง
มวนค่ะมวนน้ำกันนะคะทีมงานบาวผู้ไทยเพิ่นกับเป็นกันเองเหือมวนไปน้ำกันนี่ล่ะตากองก็ได้ ก็อยากให้เห็นแบบทีมงานเฮามวนจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องมันมีความสุขเห็นความแบบ มาร่วมกันเนาะมันมี
ดู มันรู้สึกได้ถึงความเป็นครอบครัว
แมนมันเป็นครอบครัวแหม บ่ได้รู้สึกว่าเอาทีมงานนั้นทีมงานนี้จังซี่นะคือเฮาอยู่แบบครอบครัวเลยนะคะเทิง FC บัตรเสียงทองฟินแลนด์เฮาก็น่าฮักอีหลีได้อันทีมอาจารย์คอนวอยก็ได้ตีบเด้ ได้มาไล่สุกคนนะคะขอบคุณบอดเมื่อคืนนี้บอดก็ให้ตีบนะคะช่วงท้ายๆนี่เพิ่นก็ขึ้นให้ตีบข้างหลังโอ้ยแล้วก็ม่วนนำทีมงานแล้วเนาะม่วนนำลูกน้องแล้วเนาะเห็นลูกน้องม่วนแล้วก็ม่วนนำ ก็ดีใจค่ะที่แบบ เห็นทีมงานของเรามีความสุขแล้วก็บอดก็มีความสุขนะคะ
ดีแดเนาะ มี FC นักร้องหมอลำมีฮอต FC ทีมงานคอนวอยเนี่ยปุ้ยเนาะ
FC คนวอยจ้ะ
ต
เอ้าบ่มี FC สร้างว่ะ
่อไปที่มี FC 3มา
FC สั่ง
โอ้ยแต่มี FC สร้างเนี่ยเขายานฟอดน้ำฮอกอ่อนไอ้ฟอดอ้อมร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หน่อย
อ่ะร้านก๋วยเตี๋ยวแผง
นะ
ก็มาฟอนออมร้านน้ำบอลลูนนั่น
ร้อยคักกันแล้ว แต่เมื่อคืนนี่ ไอ้ห่านอูกันหยอมอยู่ว่าซั่น
โอ้ยเราอูถือ
เอาต้อมอ่ะ
เราอันพญาต่อมเนาะวาดคักเนี่ย
เรื่อง ไห้หนึ่งใส่ ไอ้สไปไห้หนึ่งใส่เบียร์ไห้หนึ่งใส่
ตีกัน
ไอ้ เหล้าขาวโอ
สามกษัตริย์สี่ก้ษัตริย์พูดสิ
ยเนาะ บ่เข้าไอ้ลองให้ดิเบิ่ง ซั่นว่า ไอ้บ๊อบกันละเว้ยเนาะ ไม่ตัวใดกันละเว้ย เมียว่า
เออมวนหลายมวนหลายนะคะคืออันแต่ว่าอัน บ่อัน ตอนอยู่ข้างหลังไปอยากแขวนยังดอกขึ้นมาเปิดฉากพ่อแม่ซี่ไหม เซ็กซี่พ่อแม่ข่อยก็ได้ แบบแต่คืออย่างนี้เนาะแล้วมันขึ้นไม่ได้นัดกันใส่ชุดเหลืองเด้อันแบบว่า คือเตรียมชุดไว้ก็บ่รู้ว่าไผจะใส่ชุดใดจังซี่นะแต่พออันย่อคือว่าที่เห็นนั่นแม่ซี่กับตามหยองๆมาใส่ชุดเหลืองว่าใส่สีเดียวกันแถวสะดอกออกมาก็มายืนฝั่งเดียวกันมา
อ่อนซ่อน อ่อนซ่อนตอนศึกษาโรงเรียนเรานะแต่มันถึงเงินเราเสียตีบเราจะขาด10 บาทเถอะเว้ย
โอ้
โอ้ย
มวนมวนค่ะมวน
บ่เบิดผ่าเครื่องใหม่บ่สุดโรงเรียนเรา
พี่น้องว่ารอบ24มวนแล้วพอรอบ25มวนกว่าอีกว่าสั่นมันกว่าอีกโอ้ยสุดยอดเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะ อุ่นหนาฝาเครื่องคือเกาบ่ถิ่มบ่ปากันนะคะอันดีใจแทนบอสเพิ่นอยู่ค่ะที่แบบ FC เพิ่นแบบ หนาฮักอีหลีค่ะ พี่น้องหนาฮักอีหลี แล้วก็เทิงอันน้องตุ้ยน้องเคสเนาะมื้อคืนนี้น้องเคสว่าอันเพิ่นบอกอาแพ้ว่าอาแพ้หนูมีสอบมื้ออื่นว่าก็เลยตัวน้องอยู่น้องก็ย่านอันนอนดึกเนาะเพิ่นก็มีสอบว่าแบบ เห็นน้องๆแบบทุกคนเนาะน้องก็กินน้องน้ำตาลเนาะแบบทุกคน พวกเนอร์พวกอันแคมมันสิแบบอายุยังน้อยแต่ว่ามีโอกาสที่จะแบบ มีโอกาสสร้างอาชีพสร้างรายได้จังซี่นะซึ่งเฮาแบบ เฮาเคยผ่านจุดนั้นมาแล้วแต่ว่าเฮาบ่มีโอกาสจังซี่นะคะพี่น้อยก็เลยแบบเห็นน้องแล้วก็เลยดีใจว่าโอ้แบบได้รับโอกาสตรงนี้ถือว่าดีมากเลยนะคะ จังไดก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันตลอดไปเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณา ขอบคุณที่ให้การติดตามนะคะจังไดกะน้องมี ขออนุญาตลงไปทำธุระก่อนนะคะพอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ไปซื้ออันกล้วยตากอบน้ำผึ้งหวานๆกินซะคือสีแสบขึ้นอยาก <laughs> เบิ่งไปเบิ่งมาก็ขึ้นอยาก <laughs>
จังหน่อย
เดี๋ยวกับ
ฮอดบ้านก็เปิดสบตำบักหุ่งสาวผู้ไทยกินแซ่บ
<laughs> บอแมนเสาเลย
สาวเลยสาวเลยกินแซ่บนะ
เบิ่งเขากินตะมุงแล้วก็คืออยากนะคะ เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฝาก FC สร้างให้ด้วยครับ
<laughs>